สวัสดีครับ ผมโยธินนะฮะพี่โยธินจะมารีวิววิธีการเล่นการใช้งานของตัวโดรน เอฟ หกสามศูนย์ นะฮะ ตัวนี้มอเตอร์ brushless เป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้นะครับ แล้วก็สามารถบินกลับเองอัตโนมัติแค่ปุ่มเดียวครับผม เอ้ามาเลยฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะปึ๊บ อ้าวมานะครับ แต่รุ่นนี้นะครับโรงงานจะใส่กล่องมาเป็นตัว แอล เอฟ หกสามหนึ่ง นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวรุ่น หกสามศูนย์ นะฮะทุกคน นะครับ นี่ครับ แกะออกมาครับตัวโดรนนี่ อันนี้สีสันก็จะแตกต่างกับตัว นะครับ ตัว เอ็กซ์ เจ็ด ไปนะครับ นี่นะ นี่นะครับ แอล เอฟ หกสามศูนย์ นะครับ มอเตอร์ brushless นะครับรุ่นนี้ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ให้มาถึง สอง ก้อนเลย เหมือนกันครับ แบตเตอรี่เล่นได้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีนะฮะ แบตเตอรี่ สอง ก้อนนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ ตัวนี้ รีโมทคอนโทรล รีโมทคอนโทรล ตัวนี้นะครับ ใส่แบตเตอรี่ขนาด สอง เอ สาม ก้อน ใส่ให้เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเล่นเลยฮะทุกคน นี่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นประหยัดนะฮะ บินกลับเองอัตโนมัติ แล้วก็นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวกล่องนะครับ เซ็นเซอร์ นะครับ เซ็นเซอร์กันชนนะครับ แต่ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ นะครับ อ่ะโอเค แล้วก็จะมีนะฮะ ชุดนะฮะ คู่มืออีกหนึ่งเล่มนะครับ คู่มืออีกหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็จะตัว แผ่น คิว อาร์ Code นะครับ ให้โหลดโปรแกรมลงหน้าจอใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ชุดปีกใบพัดอีก สี่ ใบ ไขควงนะฮะ มีน็อตนะครับ สายชาร์จเป็นหัวแบบ ยู เอส บี นะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสายชาร์จก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะ เวลาชาร์จไฟนะครับ หลายๆคนบอกว่าชาร์จแบบไหน เสียบกับปลั๊กที่เป็นหัว ยู เอส บี นะฮะ แนะนำให้เสียบกับปลั๊กดีกว่า ที่เป็นหัวแบบ ยู เอส บี ตอนนี้ก็มีทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ หัว ยู เอส บี อย่างนี้นะฮะ เวลาชาร์จนะครับนี่ฮะ เสียบลงไปตรงนี้มันจะมีรูแจ็คอยู่นะครับ แล้วบางคนถามว่า เฮ้ย แล้วมันจะรู้ได้ยังไงว่าเต็มหรือไม่เต็มนะครับ เสียบชาร์จปุ๊บจะมีไฟสีส้มหรือสีแดงนะฮะ ประมาณสีส้มออกสีแดงนะครับ ติดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเต็มไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว นะครับ ก็แสดงว่าเต็มนะครับผม ก็เอาปลั๊กออกได้เลยนะฮะ ประมาณ สองชั่วโมงบวกลบนะฮะ เพราะตัวนี้แบตเตอรี่จะเล่นได้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ อ่ะโอเค การชาร์จไฟนะฮะ เรียบร้อย กล่องกระเป๋าถือให้เรียบร้อยนะฮะ อ่ะทีนี้เราจะมารอประกอบกันดูก่อนนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เวลาใส่นะฮะทุกคนมันจะมีเขี้ยวอยู่นะฮะ ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ แล้วก็เลื่อนเข้าไปปุ๊บ นี่นะฮะแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ ลองกดดูดิใช้ได้ไหม อ่ะโอเค กดค้างนะครับ นี่โอเคใช้ได้นะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ เนี่ยฮะเขาจะมีตัวแผ่นนะครับ ให้เราดึงนะฮะออกมานะครับ ตัวนี้ตัวนี้สามารถเล่นในบ้านได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ เล่นในบ้านและนอกบ้านได้นะครับ จะมีเขี้ยวตรงนี้นะฮะใส่ให้ตรงล็อก ปึ๊บถ้าใส่ตรงล็อกจะเข้านะฮะถ้าใส่ไม่ตรงมันจะไม่เข้านะ แล้วก็เอาตัวเซ็นเซอร์ใส่เข้าไปครับ มันจะมีเขี้ยวของเขานะฮะขยับขยับนิดนึงนะฮะอ่านี่ฮะขยับขยับขยับให้มันแน่นๆนะฮะโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะเราจะมาโหลดโปรแกรมลงหน้าจอโทรศัพท์มือถือว่าทำยังไงนะฮะเอามาดูเลยครับอ่านี่ครับเขาจะมีตัว คิว อาร์ Code ให้โหลดโปรแกรมมาให้นะ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะฮะถ้าเป็น Android นะครับ แนะนำให้โหลดตัว Android แบบ Google Play ตัวกลางนะ iOS แล้วก็ Android ตัวนี้มันจะเป็นแบบภาษาจีนนะฮะไม่ต้องโหลดนะครับเอาโอเคครับ ถ้าง่ายสุดเลยนะครับ ก็ไปที่แอปสีเขียวหรือใครจะไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า วี เอส จี พี เอส Pro นะฮะตัวนี้นะฮะเป็นการค้นหาแล้วก็ถ้าเห็นแล้วก็กดทำการติดตั้งได้เลยครับ แต่ง่ายสุดก็นี่ฮะ ไปที่แอปสีเขียวครับ ไปที่คนบวกเพิ่มเพื่อนนะฮะ คิว อาร์ Code นะครับ ทีนี้ก็ นี่ฮะสแกนเลยครับปึ๊บ แบบนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นแถบสี ม่วงๆขึ้นมานะครับ แตะทำการเชื่อมต่อครับผมนี่ครับ โปรแกรมชื่อ วี เอส จี พี เอส Pro แบบนี้นะครับ เราก็กดทำการนะติดตั้งเลยนะครับ รอสักครู่เดียวครับ ตอนนี้ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะฮะในการโหลดโปรแกรมนะครับอ่าเรียบร้อยนะฮะโหลดไวมากครับปึ๊บแตะทำการเปิด เราอนุญาตใช้ในระหว่างใช้งานแอป กดอนุญาตนะฮะเวลา ถ่ายภาพและวิดีโอเนี่ยมันจะอยู่ทั้งที่ตัวคลังภาพของโปรแกรมและคลังภาพของโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ หน้าตานี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับมา เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวรีโมทหน่อยนะฮะเพราะตัวนี้มันจะไม่เหมือนรุ่นธรรมดานะฮะทุกคนนะครับอ่าเดี๋ยวนะฮะตัวนี้นะครับมา นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้เขาจะมีตัว นะฮะตัวเสียบจับนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะ เราก็นะฮะแกะออกมานะครับ เพื่อมาเสียบใส่ตรงนี้นะทุกคนครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวบางคนเอ้ยไอตัวคันโยกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะนะฮะแกะออกมานะครับอ่าทีนี้จะแนะนำปุ่มเล็กน้อยนะฮะ ตัวนี้ครับเปิดปิด อันนี้คือเปิดปิดนะครับ กดค้างนะครับ กดเปิดปิดนะฮะโอเค นะครับ เรียบร้อย ตุ่มต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว บินขึ้น บินลง แล้วก็ถ้ากดค้างจะเป็นการดับเครื่องฉุกเฉินครับอ่ะกดบิน ถ้าจะกดบินนะฮะอันดับแรกกดหนึ่งทีก่อน มันจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ กดอีกหนึ่งที เขาจะ take ตัว off ขึ้นนะฮะแบบอัตโนมัติ และล็อกระดับการบินให้เรา ต้องการบินลงนะฮะกดอีกหนึ่งทีครับปุ๊บมันจะค่อยๆลงครับผมนะฮะแล้วก็ถ้าต้องการดับฉุกเฉินก็กดค้าง ปุ๊บได้เลยนะครับตัวนี้สรุปนะครับสตาร์ทหนึ่งนะฮะกดหนึ่งทีสตาร์ทกดอีกหนึ่งทีเพื่อบินขึ้นนะต้องการบินลงกดอีกหนึ่งทีต้องการดับฉุกเฉินกดค้างนะครับอ่ะตัวต่อไปครับตัวนี้นะครับลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงเนี่ยตัวนี้เป็นตัวปรับกล้องตัวปรับกล้องจะใช้ได้ในเมื่อตัวโดรนบินขึ้นแล้วเท่านั้นนะครับถ้าอยู่ข้างล่างจะปรับไม่ได้นะฮะปรับกล้องลงนะฮะก็แตะลงครับตัวนี้จะค่อยๆปรับนะครับเพราะมันเป็นตัวระบบ จี พี เอส มันต้องค่อนข้าง smooth นะฮะแตะลงครับปึ๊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 บนะฮะปรับกล้องขึ้นนะครับตัวนี้อ่ะเรียบร้อยนะครับทีนี้ตุ่มนี้ จี พี เอส เอาไว้ทำอะไรครับผมเวลาเล่นในบ้านนะครับตัวนี้มันเล่นได้สองโหมดคือเล่นในบ้านกับนอกบ้านนะครับถ้าเล่นในบ้านต้องกดตุ่มคำว่า จี พี เอส กดค้างเลยปุ๊บให้มีเสียงดังติ๊ดนะฮะแล้วก็ปล่อยนะฮะมันถึงจะเล่นในบ้านได้ถ้าไม่กดตัวนี้มันจะเล่นในบ้านไม่ได้นะครับคือมันจะไม่เชื่อมต่อให้นะฮะอ่ะตัวต่อไปนะครับตุ่มนี้ครับผม ตุ่มนี้นะครับสองแบบนะฮะก็คือ เป็นตัวตุ่ม calibrate เข็มทิศเห็นไหมครับถ้ากดค้างอันดับแรกเลยก่อนที่เราจะบินเนี่ยเราต้อง calibrate เข็มทิศก่อนกดตุ่มนี้ค้างครับปึ๊บมันจะมีเสียงดังติ๊ดปล่อยนะครับที่หน้าจอที่เราเชื่อมต่อแล้วนะฮะมันจะมีรูปภาพขึ้นนะฮะเราก็จะหมุนโดรนครับแนวนอนก่อนนะครับขึ้นเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะบอกว่าให้หมุนอ่าแนวตั้งนะฮะเสียงดังติ๊ดเสร็จเรียบร้อยมันมีตัวถูกขีดถูกในตัวโทรศัพท์ให้เราดูนะครับและก่อนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะกดอีกหนึ่งทีครับปึ๊บจะเป็นการ calibrate นะฮะ gyro นะครับมันจะขึ้นที่ตัว โปรแกรมเหมือนกันนะฮะที่ตัวหน้าจอมือถือนะฮะเป็นรูปโดรนนะครับแบบนิ่งนะฮะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยจะมีตัวขีดถูกนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยนะฮะอันนี้คืออ่า calibrate กดค้างนะครับ calibrate เข็มทิศกดหนึ่งทีแล้วปล่อย calibrate gyro นะครับตุ่มต่อไปครับตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้คือ speed ครับ speed เวลาเปิดเครื่องขึ้นมานะครับมันจะเป็น speed หนึ่งอยู่แล้วนะฮะถ้าเราต้องการความแรงเพิ่มขึ้นกดอีกหนึ่งทีจะมีเสียงดังสองกิกก็จะเป็น speed สองกดอีกหนึ่งทีจะมีเสียงดังสามกิกติ๊ดติ๊ดติ๊ดเป็น speed สามต้องการกลับมา speed หนึ่งก็กดอีกหนึ่งทีครับจะมีเสียงหนึ่งกิก ติ๊ดนะครับผมอ่ะทีนี้ครับยังมีอีกหนึ่งหน้าที่ถ้าต้องการเปิดเซ็นเซอร์กันชนกดตัวนี้ค้างค้างเลยจะมีเสียงดังติ๊ดนะครับปล่อยเซ็นเซอร์ก็จะทำงานนะฮะแต่เซ็นเซอร์เนี่ยนะฮะแนะนำให้เล่นในบ้านดีกว่านะครับถ้าเปิดนะครับมันเวลาจะโดนไหลไปเข้าหาข้างฝานะฮะมันจะดันตัวเองไว้แต่ถ้าเกิดเล่นกลางแจ้งไม่แนะนำให้เปิดหรือไม่ต้องติดเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดติดก็ไม่ต้องเปิดเซ็นเซอร์ในระหว่างบินกลางแจ้งนะครับอ่ะถ้าต้องการบินโดรนกลับนะฮะแบบอัตโนมัติเลยแค่ปุ่มเดียวนะกดตัวนี้ครับหนึ่งทีปึ๊บ เขาจะมีเสียงดังที่ตัวนะฮะที่ตัวโทรศัพท์นะครับแล้วก็จะมีตัวรายละเอียดขึ้นมานะครับโดรนจะเซตตัวเองแล้วบินกลับเองแบบอัตโนมัติและจะมาลงจอดณจุดขึ้นบินที่เราแต่โหมดนี้เอาไว้เล่นกลางแจ้งคู่กับตัว จี พี เอส นะฮะเท่านั้นแต่ถ้าเกิดกดค้างนะครับกดค้างปุ๊บ ดังเสียงดังติ๊ดมันจะเป็นแบบระบบหลงทิศทางเผื่อบางคนนะฮะบินออกไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าหน้าซ้ายหลังขวาด้านไหนนะครับผมไม่รู้ทิศทางนะฮะโดรนบางทีนะฮะมันอยู่ด้านข้างอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่รู้นะครับกดตัวนี้นะครับหลงทิศทางถ้าโดรนอยู่ลักษณะนี้กดเดินหน้าด้านข้างจะกลายเป็นเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาถ้าเกิดโดรนอยู่ดังนี้นะฮะหายอย่างนี้ด้านหลังก็จะกลายเป็นเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวานี่คือหลงทิศทางแต่เอาโดรนกลับมาได้แล้วต้องการหยุดหลงนะครับกดค้างอีกหนึ่งทีให้มีเสียงดังกิ๊กนะครับผมก็จะเป็นการหยุดหลงทิศทางครับอ่ะแล้วนี่ครับต้องการเอาโทรศัพท์นะครับมาวางนะฮะดูภาพสดๆผ่านหน้าจอก็ตัวนี้ครับอ่ะโอเคนะครับครบหรือยังครับน่าจะครบแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองมาเล่นในบ้านดูก่อนเสร็จแล้วพี่โยจะพาออกไปบินกลางแจ้งโอเคไหมครับมาเลยครับ อ่าอันดับแรกนะครับวางโดรนนะฮะกดที่ตัวตุ่มเปิดปิดค้างไว้ ให้มีเสียงดังติ๊กก่อนนะครับแล้วเอามือออก สองเปิดสวิตช์ที่ตัวโดรน off ครับกดค้าง เห็นไหมครับตอนนี้เมื่อกี้ไฟกระเขียวคลิปนะฮะตอนนี้เปิดปุ๊บไฟเขียวมันหยุดนะฮะนิ่งนะฮะแต่ทีเนี้ย เล่นในบ้านให้กดตุ่ม จี พี เอส ตัวนี้อีกหนึ่งทีกดค้างเลยให้มีเสียงดังติ๊ดนะ เอออย่างนี้นะครับอันนี้คือเล่นในบ้านแต่ถ้าเกิดเล่นนอกบ้านไม่ต้องกดนะฮะอ้าวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่โยจะเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับไปที่ตั้งค่านะฮะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะ นะครับเขาจะมีรหัส Wi-Fi ของโดรนรุ่นนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ สักครู่นะครับตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะฮะ อ้าวขึ้นมาแล้วครับนี่ แอล เอฟ จี พี เอส ห้า จี แตะเข้าไปทำการเชื่อมต่อครับมันจะขึ้นว่าเครือข่ายไม่ปลอดภัยเป็นแบบนี้นะฮะทุกคนมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะนะครับนี่แล้วก็ขึ้นว่าไม่มีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตมันจะขึ้นแบบนี้นะครับกดออกได้เลยแล้วไปที่โปรแกรมครับ นี่ครับ วี เอส จี พี เอส Pro กดเข้าไปครับโหลดก่อนนะฮะ ขอได้ก่อนอ่ะเรียบร้อยนะฮะแตะที่ตัวนี้ครับ enter ปุ๊บนี่นะครับ นี่ครับมันจะขึ้นหน้าจอมาให้แล้วนะครับเห็นไหมครับแต่ว่าตัวนี้ในโปรแกรมเขาจะมีเรดาร์บอกนะครับว่าตัวโดรนหันหัวไปทางทิศไหนนะฮะมันจะมีเรดาร์บอกเวลาเราเล่นกลางแจ้งนะครับกับ จี พี เอส เท่านั้นนะฮะอันนี้คือกล้องของโดรนนะครับ ภาพสดผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ นะฮะแล้วตัวนี้เวลาจะถ่ายภาพนะครับทุกคนนะฮะไปที่สามขีดนะปึ๊บมันจะมีให้เลือกโหมดนะครับอ่าโหมดถ่ายภาพกดที่ตัวโหมดถ่ายภาพต้องการถ่ายวิดีโอแตะก่อนแล้วเลือกมาที่ตัววิดีโอนะฮะถ้าวิดีโอมันจะขึ้นเป็นตุ่มสีแดงอย่างนี้นะทุกคนนะเอาโอเคนะครับอ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ นี่ครับอ่าเอาโทรศัพท์ไปวางครับแบบนี้แบบหน้าจอ นะฮะ เอฟแบบนี้นะครับ จัดให้นะฮะ เข้าที่เข้าทางนะครับแบบนี้นะครับอ่ะโอเคอันดับต่อไปนะครับ เราจะทำการ calibrate เข็มทิศก่อนนะครับกดปุ่ม calibrate เข็มทิศกดค้างก่อนหนึ่งทีปึ๊บ ให้มีเสียงครับโอเคนะครับวาง เดี๋ยวฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับปึ๊บนะฮะมันจะขึ้นแบบไหนนะครับทุกคนโอเคนะครับจับตัวโดรนยกขึ้นนะฮะแล้วหมุนครับขวาหรือซ้ายก็ได้นะครับช้าๆนะครับหมุนแบบนี้ นี่ครับเขาจะมีหน้าจอขึ้นมานะฮะโดรนบอกมันหมุนอยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ต้องรอให้มันบอกนะครับหมุนไปก่อนนะครับปึ๊บ อ้าวตั้งขึ้นแล้วนะครับผมมันบอกให้ตั้งนะฮะเราก็จับตัวโดรนตั้งขึ้นครับแบบนี้ครับ นี่คือการ calibrate เข็มทิศนะฮะทุกคนอ่าดังเสร็จเรียบร้อย วางครับปึ๊บ นี่นะฮะ เดี๋ยวมันจะมีอ่านี่ครับขีดถูกเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยโอเคขั้นตอนต่อไป กดอีกหนึ่งทีเพื่อ calibrate gyro ปึ๊บนี่มันจะขึ้นเป็นรูปโดรนแบบนี้นะฮะนิ่งเดี๋ยวรอให้ขีดถูกอ่ะเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับนะฮะ กดสตาร์ทเครื่องยนต์เมื่อกี้ครับกดหนึ่งที ใบพัดทำงานนะฮะกดอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีเพื่อ take off ปึ๊บ ตัวโดรนจะ take off ขึ้นมาครับปึ๊บลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ ต้องการดันขึ้นครับดันคันโยกขึ้นนะครับ ปึ๊บดันคันโยกซ้ายขึ้นนี่ฮะปล่อยมือเขาก็จะล็อกระดับให้เราแบบอัตโนมัติครับผม นะฮะ อ่าถอยหลังมานิดนึงนะครับปึ๊บ โอเคนะฮะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะครับปรับหน้ากล้องนะฮะ นะฮะมันจะค่อนข้าง smooth นะครับเนี่ยจะปรับได้เฉพาะตอนบินครับผมตัวนี้ ต้องกดนะครับเก้าสิบองศานะครับปรับขึ้น นี่นะฮะ ตอนนี้มันฟ้องว่าอะไรครับ นะฮะ แบตเตอรี่ low นะฮะตัวนี้อ่าถ้าแบตเตอรี่ low นะครับผม ตัวโดรนมันจะมันจะแจ้งเตือนขึ้นมานะว่าแบตเตอรี่ตัวโดรนอ่อนตัวแล้วเดี๋ยวตัวโดรนแต่ว่าระบบนี้คือถ้าเล่นกลางแจ้งนะครับเปิด จี พี เอส ตัวโดรนจะบินกลับมาให้เองแบบอัตโนมัติ นะครับกลับมาเสร็จนะครับมันจะมาอยู่ตรงหัวเราแหละตรงจุดขึ้นบินแล้วก็ยังบินอยู่อีกระยะหนึ่งนะครับอีกแป๊บหนึ่งนะครับยังเราตอนนี้เราก็ยังเล่นได้อยู่นะในรัศมีประมาณห้าเมตรสิบเมตรนะครับผมนะครับจนกว่ามันจะ low ลงมาอีกต่ำลงมาอีกแคบลงมาอีกนะฮะแล้วสรุปมันก็ลงจอดให้เองแบบอัตโนมัตินะครับผมอ่ะอันนี้คือการเล่นในบ้านนะฮะทุกคนนะฮะ เรียบร้อยอ่ะกดลงจอดครับกดอีกหนึ่งทีนะฮะ control บังคับทิศทางครับผมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอเคนะครับ ตัวนี้ นะ แอล เอฟ หกสามศูนย์ ครับนี่คือเล่นในบ้านเดี๋ยวพี่โยพาไปบินกลางแจ้งดีกว่านะครับว่าเล่นได้ยังไงและตัวนี้นะครับมันจะบินได้ไกลอยู่ที่ประมาณสามร้อยเมตร นะครับแล้วบินไปสุดเสร็จแล้วเนี่ยถ้าบินไปสุดระยะมันจะมีเสียงเตือนให้ตือดูบทแบบนี้ คือมันบินสุดแล้วเราจะกดไปต่อมันก็ไม่ไปละมันจะมีเสียงเตือนดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดนั่นคือสุดระยะละนะครับคือเราต้องบินกลับหรือบินวนรอบนะฮะกลับมานะครับหรือจะเรียกกลับมาได้แล้วแต่เราแล้วก็ตัว Wi-Fi ภาพจะรับได้อยู่ที่ระยะนะฮะไม่เกินหนึ่ง ร้อยเมตร นะครับก็สังเกตที่ภาพก็ได้นะครับถ้าภาพมันเริ่มกระตุกกระตุกแล้วคือสัญญาณภาพเริ่มเริ่มจะไม่เสถียรแล้วนะครับเราก็ต้องบินกลับเข้ามาให้อยู่ในระยะต้องการถ่ายวิดีโอนะครับให้มันเสถียรมากขึ้นนะครับก็ประมาณหนึ่งถึงไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวพี่โยพาไปบินกลางแจ้งครับ